อันนี้ครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แอนโทไอ้น้องไอ้น้อง ได้รูปปั้นมาวะ รูปรูปหัวมา แล้วทำไมงูมันเป็นแนวนอนนะ คล้ายๆวงเล็บนี่อันไหนวะ สามแฉกนี่น่าจะอันนี้ คล้ายๆวงเล็บนี่มันมีหลายอันว่ะอันนี้หรือไม่ก็อันนู้นเนี่ยอันนี้มั้ง ไม่ใช่ อ่า อันนี้ ต้องไปอยู่ทางซ้าย โอ้โธ่ มั่วบอกเลย หมุนไปหมุนมาตาเริ่มลายเนี่ย อ่า ดู ดูให้ดีว่าแต่ละอันเนี่ยจะต้องหมุนยังไงนะ ดูทางขวาล่างนี้ให้ดี สีน้ำเงิน อย่างนี้ สีน้ำเงินหันขึ้น อะไรล่ะถ้าเปรียบเสมือนเป็นกุญแจเป็นลูกศรน่ะสีน้ำเงินหันขึ้นเขียวซ้ายแดงขวาลงนิดๆนะเออ สำหรับคนที่จะเล่นแล้วก็จะแบบขี้เกียจมาหมุนเองนะ
Bet you could ring those gongs by shooting them.
ไอตัวแอชลีย์บอกให้ยิงนะครับ แล้วถ้าคนไม่มีกระสุนทำไงเนี่ย แอชลีย์บอกให้ยิงไอ้พวกนี้ ไหนลองยิง ยิงงูงูก็สว่าง มาง่ายๆอย่างเงี้ยนะ นี่คือ ดาบเปื้อนเลือด
What's that used for?
มันจะใช้ทำ อะไรกันนะ
Well, it's just a replica. Only a couple of uses for it.
ลีออนบอกว่ามันเป็นแค่ดาบปลอมนะ ดาบเปื้อนเลือดน่าจะเป็นตรงนี้เพราะว่ามันโดนมันแทงเข้าไปอยู่ ทีนี้ก็จะเหลือดาบ ดาบดาบเหล็ก ดาบ ขึ้นสนิม ดาบขึ้นสนิมควรจะไปอยู่ข้างในนี้เพราะมันอยู่ในหินนานจนขึ้นสนิม
This artwork. Doesn't it look like it's telling some kind of story?
เธอบอกว่างาน artwork นี้เหมือนจะบอกเรื่องราวอะไรบางอย่าง เธอหมายถึง artwork ที่กำแพงนี้ใช่ไหม เหลือดาบเหล็กกับดาบทอง นี่อัศวินเป็นสีทองก็สมควรได้รับดาบทอง อันนี้เป็นเหล็กก็ใช้ดาบเหล็ก พระโธ่
Huh. Guess you're right.
สบายสบาย หมวกกับโล่ แต่โล่เราไม่มี อ๋อ มันหมุนได้ด้วย อ้าว อ๋อ มันมีเป็นสี่เหลี่ยมอะไรอีก นี่เป็นหกเหลี่ยมอีก หกเหลี่ยมน้ำเงิน อ๋อ หกเหลี่ยมน้ำเงิน โอเค
That should do it.
ข้องกับรูปพวกนี้นะครับ นี่ ต้องนั่งโต๊ะที่มันจะมีมีดสาม แล้วก็ส้อมสอง ช้อนหนึ่ง ด้วย ถ้าให้แอชลีย์นั่งอันนี้ คือลีออนนั่งถูกแล้วผมว่า แต่แอชลีย์นี่ต้องไปนั่งตรง สองสอง สองสอง จานแก้ว สองสองจานแก้ว นี่ สองสองจานแก้ว
Have a seat.
Okay.
อ่า
Leon!
Looks like we figured it out.
Hasty Written Note นะครับ เป็นการเขียนอย่างรวดเร็วนะครับ เจ็ดกับสิบสองนาฬิกา เจ็ดกับสิบสองนาฬิกา ก็คือเอาไปใส่ที่นาฬิกานั่น
Maybe.
อาชีพบอกว่าอาจจะเจ็ดโมงต้องกดกากบาทด้วยนะ
Gotta get this open some. Yes! I know I saw another clock like this one.
เปิดนี่คืออะไรเปิด เจ็ดโมงเหมือนกันเหรอเหมือนกันเว้ย เป็นสัญลักษณ์เหมือนอัมเบร่าข้างล่าง ของไม่ได้มันต้องมันต้องสามอ่ะมันต้องให้ได้สามอัน สามแล้วนี่หว่า มั่วบอกเลยว่ามั่ว